สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ของย่าพา family นะคะ มาดูกันค่ะ บรรยากาศตอนเย็น ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่นะคะ ใกล้สิพ่อสวยแล้วค่ะ อีกสักพักนะคะ
น้ำใส่
พอนึ่งข้าวสุกแล้วนะคะ มาดูกันนะคะ แม่ทำอะไรกินเนาะ ปึ๊บ
ออมปลาไหล
จะแกงอ่อมปลาไหลนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ทานปลาไหลเนาะ มันคืออาหารชั้นเลิศเลยนะคะเนี่ย คั่วก่อนอันดับแรก สับปลาไหลเสร็จแล้วก็คั่วใส่กับพริกนะคะ พริกสดนะคะ โขลกแล้วก็ใส่ตะไคร้นะคะ มาดูสูตรย่าพากันนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ คั่วให้มันสุกสักพักค่อยเพิ่มน้ำนะคะ น้ำเริ่มแห้งระบาเนี่ยเอาเติมน้ำระบานี่สุกสุกพอประมาณแล้วเนาะเบเนาะ ปลาไหลเมื่อกี้คั่วสุกพอประมาณแล้วนะคะ เพิ่มน้ำ
ใส่น้ำขึ้นมาก่อน เดี๋ยวมันสิสุก เกลืออืม อ่าบันยังถามันฟดซะก่อนมันจะ
ยายนั่งชิวมาก ใส่น้ำปลาร้านะคะ
อืม พอแล้ว บันถามัน ฟดซะก่อนเขาจึงเอาผักผักใส่แบบ ถ้าสิเนี่ย
รอให้มันเดือดนะคะทีนี้
เออมันเดือดเขาก็เอาผักมะเขือ
ไหนเอาผักมาดูหน่อย
เออ
ผักมีผักยังเนี่ยเอาผักมาโซ่อยู่ นี่มะเขือนะคะ เก็บมาหลายวันแล้ว
มะเขือผักละอีหยังก็ของเจ้าห้อง
ไม่ได้ทำกินก็เลยจะใส่แกงอ่อมนี่แหละค่ะ เสียดายเก็บมาแล้วเนาะ ผักสาลาย มะระขี้นกนะคะ
ผักอีตูผักห้องข้าวห้องผักอีหยังบัดนี้
ผักอีตูใบแมงลัก ภาษากลางนะ
ใบแมงลักก็ติ
เออใบแมงลัก
เออ
ภาษาอีสานกับผักอีตู
อืม
เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เอาฝามาปิดไว้ เดือดแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย มะเขือนะคะ มะเขือ มะเขือเปราะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ แต่เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ เออ ใส่ลงไปเลย กินผักกินผัก ปลาไหลตัวเดียวแต่เน้นผักนะคะตอนนี้เออมะระขี้นก ยังไม่ใส่บ่ มันมีอันนั้นมันนะเบะ หมากมันนะนะ เออหมากมันข่อยอันหั่นแล้ว สองหน่วยเออใส่ลงไป โมเมนยามฝนเนาะยอดมันก็ขี้ไร่นี่จักหน่อยมะระขี้นก เชฟย่าพานะคะ ห่อนคักห่อนแน่ เดี๋ยวถามความรู้สึกย่าพาก่อน
จะมันห่อนเด้สุเจ้าเอ้ย ห่อนจนสิเป็นลม
เป็นจังไดมือนี่เอาถามในความรู้สึกนะ
ฮะ
ตอบในช่องเจ้าของในมือนี่เอาไปอยู่ในช่องคนอื่นทั้งวัน
เออ ความรู้สึกก็
เป็นจังไดได้รถไถใหม่นะลูกเสือได้รถ
ดี ดีใจอยู่หั่นล่ะ
ได้รถไถใหม่นะคะ
เออ ต้องหาใส่ทรงงวดละบัดนี้
เออ
ต้องแข็งแรงพุ่นนะต้องขยันเลย
ต้องขยันแล้วฮัสันกับบรอดแล้ว
เออ หั่นล่ะ ดีใจอยู่ลูกเต้าได้
ดาวนี่มัน
อืม
ผู้ใดก็ดาวได้ว่าเถอะว่าง่ายๆแต่ย่ามพรนี่ละมันหนักย่ามพรนี่ละ
นั่นล่ะ อืม ดีใจน้ำลูกอยู่หั่นล่ะหาเงินหาทองตัว บ่หาสงวดเขาก็มาเอาขึ้น
แมนแมน
จอดไว้ซื่อๆมันบ่ได้เด้อ
แมน ต้องขยันขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยนะคะถ้างั้นไม่รอดนะคะ
มันยังกระได ต้องขยัน รอดปลาบางเหย้าแหละ อืมใส่ผัก
ใส่แล้ว ใส่ผักลงไปบาทเนี่ย
เออ
เอาใส่ลงไปเลย
อืม
ใส่ทุกสิ่งอย่างพร้อมกันหมดเลย ใบแมงลัก
มะเขือกะทิมะเขือกะทิขมเลย
ใบมะระขี้นก เขาเป็นหยังมะเขือขมไปเลย
พระเจ้าว่าเอาอันแกงอ่อมใส่อันเห็ดขมเข้ากันปั๊บ
อันใด
เย็น
เอียนเนี่ยบ่
อืม
ปลาไหลก็คือเอียนนะคะภาษาอีสานนะคะ
อืมปลาปลาไหลว่า ออมใส่เห็ดขมนะ
ยูคาเห็ดยูคา
แซ่บ
ยังบ่ได้กินจักดอกอยู่เห็ดยูคาปีนี้นะมันฮ้อนเอ้ยมันอันมันยังฝนบ่ตกเนาะ
ค่ะ
ยังบ่ได้กินจักดอกอยู่
อืม
ฝนเล็งๆลงมาจักหน่อยเด้อ
บ้านนอนเจริญศิลป์ยายนั่นแล้วว่าเฮ็ด นกเป่าออก อีไปสั่งคนนั้นมาให้ ให้มันนอนเจริญศิลป์
อืม
บอกกัน
ฝนทั้งข้าเจ้ามันตกดีบ่เฮ็ดก็ออกแล้ว
อยู่วัดอันมองเท้าไปนะวัดอาจารย์ตอก
อืม
แล้วว่าคว่ำปลอกไปแล้วเฮ็ดนกเป่า
แสดงว่าฝนบ้านข้าเจ้าตกดีเฮ็ดออกแล้วบ้านเฮายังบ่ได้กินเฮ็ดอยู่
แต่ว่ามันหอนอืม
โอ้ยหอมเด้บัดนี้หอมข้าวคั่วพอแล้วบ่ข้าวคั่วนะ
พอแล้ว
เดือดบุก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 อยู่
อืม
หาปลาไหลบ่เห็นแล้วตอนนี้ บ่เห็นหอดตอนปลาไหล ใส่คนให้เบิ่งในตอนปลาไหลน่ะ
อืม มันเป็นไรก็อยู่แต่อยู่แล้วมันเป็นสุก
นี่ อร่อยมากเลยนะคะ
อืม
ปลาไหล
ค้นหาก็บ่เห็นตัวนั่นแหละมีแต่มะเขือเปาะ
อืม
ให้ดี
ใส่ผักลงไปเร็วโพดเว้ย
อืม
มะเขือยังบ่เปื่อยอยู่เบิ
เออบ้านเปื่อยจังไหนมันก็เปื่อยดอก ยังแซ่บจังขม อืมเหลือง
ท้ายสุดนะคะท้ายสุดใส่ลงไปผงนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเออ
อืม
เรียบร้อยค่ะ แกงอ่อมปลาไหล สูตรย่าพา หอมมากมาเด้อค่ะเด้อสำหรับคนที่กินปลาไหลเด้อค่ะ เอียนค่ะเอียนอ่อมเอียน ขมขม ชิมเลยค่ะ เป็นจังไดเบะ รสชาติเป็นจังไดถึงใจยัง
แซ่บแล้วเนาะ
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยพร้อมทาน ให้เบื้องตอนตอนปลาไหล หาบ่เห็นเลยตอนปลาไหล
อืม เบิ่งไปจังหักก็จะเบิ่ง
เอา
บ่เห็นแล้วเนาะ มันปลา
มาเบะตักให้เพิ่นเบิ่งอยู่ใส่ละ
แบบว่ามันอัน
ผักมันกบเบิดนะคะ
ใส่ผักหลาย เออ อันนี้ตอนปลาไหล
นี่นี่นี่ตอนปลาไหลนะคะ ปึ๊บโอ้ย
อร่อยเลย
คักคักคักแซ่บแซ่บค่ะมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวน้ำกันบานนะ
โอ้ยหอน
มาค่ะมุมเดิมค่ะมุมทานข้าว แล้วก็นอนค่ะมุมตรงนี้เลยค่ะ <laughs> มุมกินข้าวแล้วก็มุมนอนมองเดียวกันนี่แหละค่ะ กินข้าวมองนี่แล้วก็ยับไปน้อยหนึ่งก็นอน ที่ประจำยาพานะคะมุมทำงานนะคะ ติ๊บข้าวนี่เพิ่งมาได้ที่เดียขายนี่
โอ้ยบ่ทันได้ยิกอยู่
เอฟซีถามหลายคนอยู่เด้อเพิ่นอยากได้อยู่เด้อ
เดี๋ยว เออ นั่นแหละแม่ ผมก็บอก
มันฮ้อนเป่าก่อน
มาเด้อกินออมปลาไหลเด้อสุดเจ้าเอ้ย
ฝีมือตัวเองอร่อย
ย่าไปแซ่บหลาย ปลาไหลก็ได้
เออหายากยากนี่ตอนปลาไหล
เออ
เป็นแว่นเป็นแว่นแต่มันเริ่มเปื่อย แล้วก็มีปิ้งมาด้วยนะคะปิ้งปลาไหลนะคะ ปิ้งไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงปะ มันตายก็เลยปิ้งไว้นะคะตัวนี้นะ แจ่วนะคะแจ่วแจ่วบองนะคะแจ่วแมงดา จำแจ่วให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ ปุ๊บ แซ่บ
อ่อนหลาย
ห่อนเอาห่อนเอา สดเอาย้ายตอนมันน่ะ
บางมาบางคำ งก
คำใหญ่ๆ
มันย่ำมัน
คำใหญ่ๆนะคะนี่นะคะ
สื่อ
ปลาไหลนะคะปลาไหลนะคะ
มันเข้าบอกเลย
อ้ำค่ะ อุ้ยขมคักขมคักมะระขี้นกขมมาก ปิ้งมันนะคะปิ้งมันนะคะแห้งเรื่องๆเลย
อันนี้ปิ้งมัน
ปิ้งไว้แต่ตอนเที่ยงแห้งเรื่องๆเลยไปจำแจ่ว
กินมาเลย
แบบปิ้งกับแบบอ้อมมาได้แซ่บกว่ากัน
แซ่บเบิดสุอัน
หยาบแล้วปิ้งโดนแล้ว แห้งแล้ว
แล้วก็มักปิ้งแห้งๆสี
เมนูต่อไปเฮาสิต้ม
อืม
ต้มสดน้ำเนาะต้มใส่ใบมะขามอ่อนเนาะ ซื้อมาโลละจักบาทเบะเอียนนี่
สองร้อย
โลละสองร้อยนะคะซื้อมานะคะมาขังไว้นะคะ แต่ก็ได้หลายตัวอยู่เนาะได้หลายค่าพี่ดอกค่ะ
สามตัว
สามบ่นึกว่าไม่ได้หลายโลนึงอะนะ
คงโล
บ่ อ๋อเครื่องโลร้อยนึงได้สามตัว
ห้าขีด
เออเครื่องโลก็ห้าขีด
เขาขายโลละสองร้อย
เดี๋ยวเมนูต่อไปเฮาเสียนต้มเด้อค่ะเด้อต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อน รอดูคลิปต่อไปนะคะสำหรับคนที่ชอบ อาหารแปลกๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะดูย่าพาแทะ แทะปลาไหลนะคะ ปิ้งหอมๆค่ะหอม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ